ปัง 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 หืม หืม รัก อ้วน อ้วน พี่ ครับ มา มา มาเร็ว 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 มา แมวตัวอ้วนขี้เกียจ <laughs> ปังมาแล้ว ดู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 นางจะยิ้มนะ ยิ้มให้แม่จ๋าดูสิคะ ยิ้ม ยิ้มมาแม่จ๋าแล้ว ทำหน้าสวยทำหน้าสวยก่อน ดูดูอีกตัวนี้ก็เรียกร้องความสนใจ หืม หืมหืม หืมรักเขารักเขานี่ พี่พี่ครับพี่พี่ครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับไปเลยไปเลย อืม อืมไม่ได้สนใจเลย ให้ความร่วมมือหน่อยให้ความร่วมมือหน่อย ไม่มีใครสนใจแม่จ๋าเลย เดี๋ยว ถ้าถ่ายคลิปกับแม่จ๋าแม่จ๋ามีบอลให้อืม เออแม่จ๋ามีบอลให้นี่ เออ สนใจเปล่าสนใจไหม อืมสนใจ ให้ความร่วมมือเปล่า เออ อืมต้องติดสินบนใช่ไหมอืม ตุนเอาเปล่าตุน เอาไหมครับ น้องปังเอา ให้แม่ถ่ายดีๆใช่ไหม เออ อ่า ยอมให้แม่ถ่ายไหม อืม นั่งลงครับ เดี๋ยวตอนเย็น เดี๋ยวตอนเย็นแม่ให้เล่นฟุตบอลนะ ลูกบอลนะโอเคไหมคะ โอเคไหมตอนนี้เล่นไม่ได้ตอนนี้เล่นไม่ได้ แม่เก็บก่อนนะ โอเคแม่เก็บก่อน